คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันศุกร์ที่ 5 นะครับผม กรกฎาคม 2567 ครับ สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด 9 ครับผม วิ่งรูดเป็น 9 นะครับ 4 ตัวครับผม 4 ตัววันนี้ได้ 6 4 9 6 ครับผม 6 4 9 6 นะครับ ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัวครับ แล้วก็ 2 ตัวเด่นแล้วก็ 2 ตัวกันครับผม 3 ตัวเราก็จะเอามาจากเอา 4 ตัว 6 4 9 6 ไปตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังเป็น 3 ตัวครับ แล้วก็ได้ 3 ตัวแล้วเราก็จะเอามาตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น 2 ตัวเด่นกับ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด 9 ครับผม 4 ตัว 6 4 9 6 นะครับ ตัด 3 ตัวได้ 6 4 9 ครับ กับ 6 4 6 ครับ 6 4 9 กับ 6 4 6 นะครับผม ตัด 2 ตัวเด่นครับเป็น 9 นะครับผม ตัด 2 ตัวเด่นได้ 9 4 ครับ กับ 96 ครับผม 94 กับ 96 นะครับ สองตัวกันครับผมตัวกันเป็น 62 ครับ 264 62 ก็จะมาจาก 66 นะครับผม 62 ตัวครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมแนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม 2567 นะครับ สำหรับวันนี้ได้วิ่งรูด 9 ครับผม 4 ตัว 6 4 9 6 นะครับ 3 ตัว 6 4 9 กับ 6 4 6 ครับผม วิ่งรูด 9 นะครับ 4 ตัว 6 4 9 6 3 ตัว 6 4 9 กับ 6 4 6 ครับผม 2 ตัวเด่นครับ 9 4 9 6 ตัวกันเป็น 6 2 6 4 กับ 6 6 นะครับผม 2 ตัวเด่นครับผม 9 4 9 6 ตัวกันเป็น 6 2 6 4 กับ 6 6 ครับ อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ